โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ดีมเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมเคยลงคลิป RoV ไปในเมื่อก่อนเนาะ ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานด้วยก็แล้วกันนะครับ พอดีว่าติดเรื่องพื้นที่แล้วก็ติดเรียนด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะแบบติดเรียนเยอะเลย แล้วก็งานเยอะมากช่วงนี้ก็มีงานที่ผมกำลังเตรียมการเพื่อจะเอามาลงคลิป YouTube มาทำคลิป YouTube ให้ทุกคนได้ดู ก็ถ้าใครที่รอดูอยู่ก็เดี๋ยวน่าจะได้ดูในเร็วๆนี้นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเดือนไหนนะ ผมจะกลับมาทำแล้วครับ แต่วันนี้ก็เลยมาดูคลิป RoV กันก่อนก็แล้วกัน มา เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเนาะ ผมเนี่ยเล่นไม่ค่อยเก่งอาจจะเก้อๆกังๆนิดนึง หรืออาจจะเข้าไฟช้าอะไรนิดนึงบ้างนะ ไม่รู้นะเป็นคนดูคิดยังไงก็ตามที่คนเห็นแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ก็คือมีปัญหาการเลือกเลนนะครับผมก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะเล่นเลนไหนเลนอะไรยังไงโอ้ผมก็ตอนแรกๆผมก็แอบด่าเขาไปนั่นแหละ ในรอบนี้ผมหยิบเป็นบัตเตอร์ฟลายมานะครับ เพราะว่าเขามีแววจะไปเล่น support เนาะ ผมก็เลยเลือกเป็นบัตเตอร์ฟลายมาเพราะกลัวว่าเขาจะเป็นคนโยนหรือมีคนเล่นไม่ค่อยเก่ง แต่ผมจะคาดหวังกับคาเฟนี่เป็นพิเศษนะครับ เพราะตัวละครคาเฟนี่เนี่ยช่วงนี้โหดมากๆเลย ก็ในคลิปนี้ผมจะมาเล่นบัตเตอร์ฟลายให้ทุกคนได้ดูกันเอง แต่ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว มาเลยครับ เราไปดูกันในเกมกันเลย เปิดมาเนี่ยผมก็กะว่าจะไปจบที่เลนบนนะครับ เพราะว่าการจบเลนบนเนี่ยจะทำให้ผมนั้นฟาร์ม Dark Slayer ได้ง่าย แล้วก็ตอนนี้ผมน่าจะออกเป็นของที่น่าจะทำให้บัตเตอร์ฟลายนั้น damage แรงด้วยนะครับ ก็เซตนี้จะเป็นเซตที่ผมนั้นไม่รู้ว่าคนอื่นเขาน่าจะใช้กันหรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาใช้กันมากเลย ผมก็เลยเอามาใช้ในคลิปนี้กันแล้วกันเนาะ ในตอนนี้ผมนั้นจะฟาร์มเลนล่างแล้วมันจบเลนบนนะครับ แต่ผมจะพยายามเข้า fight ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ถึงผมจะเข้า fight ช้าก็เถอะ แต่ถ้าสมมุติผมมี stack ครบแล้ว ผมอาจจะต้องไปช่วยคาเฟนี่สักเล็กๆน้อยๆ หรือไปช่วยคนอื่นสักเล็กๆน้อยๆ เพราะการที่ผมไม่เข้า fight ตอนที่ผมไม่มี stack เนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองนั้นจะไปโยนนั่นเองนะฮะ ก็เลยเก็บ stack ให้ครบก่อน แล้วค่อยเข้า fight นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปช่วยตรงไหน ผมก็เลยจะเดินดูลาดตระเวนไปก่อน จนไปเจอเลนกลางนะครับผม จะมากะจะดักพุ่ม แต่รู้สึกเหมือนว่าพวกเขาจะรู้ทัน ก็เลย รอสักแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ เขาไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ เรา ก็เสีย stack การฟาร์มมัน แล้วก็ฟาร์มไป ตอนนี้ผมโดนแย่ง buff ไปนะ เพราะว่า เนื่องจากที่เกิดเหตุการณ์ fight กันก่อนหน้านี้ตรง buff ฟ้า ผมไม่ได้ขึ้นไปดูเพราะว่า เนื่องจากที่กำลังฟาร์มเลนล่างอยู่ แล้วก็กำลังจะขึ้นมาฟาร์มเลนบน อะไรอย่างนี้ ก็เลยรอดูก่อนว่า Dark Slayer จะเกิดตอนไหน ตอนนี้ผมก็กำลัง lag อยู่ ใช่ lag มาก <laughs> โอเค เราตอนแรกกะว่าจะไปช่วยเลนล่าง แต่ผมเห็น Dark Slayer มันเกิดพอดี ก็เลยตี Dark Slayer ก่อน เพราะว่าจะเป็นการกันที่ไม่ให้ศัตรูนั้น ง่ายๆก็คือไม่ให้ศัตรูนั้นมา ป้อมได้เข้าป้อมได้ง่าย ขนาดนั้น ถึงมาทอดจะพยายาม มันลัดแค่ไหน แต่อย่าลืมนะครับ ผมมีอ panic หรือการกดลัดนั่นเอง ผมจะกดลัดได้ทุกเมื่อถ้าผมมือไวอะนะ โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะไปช่วยเลนล่าง อย่าสรรหาทำนะครับหาเก็บ stack ให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้า fight อันนี้ผมแค่มาช่วยยำเหตุการณ์ฉุกเฉินเฉยๆ ผมแค่เข้ามาช่วยเฉยๆ แล้วผมนั้นพลาดมากเลย เนื่องจากที่ผม ไม่ได้ดูอะไรเลยว่ามันมีเพื่อนมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะตอนนั้นผมกำลังจดจ่อกับไอ้นี่ ซึ่ง มันมีคนมาต่อครับ แล้วตอนนี้ก็คือนาตายามาช่วยนะครับ แต่ผมก็อยากจะเข้าไปช่วยนะ แต่ว่าเห็นลางไม่ดี แต่ผม เห็นเลือดเจ้าแม่กาลีมันน้อยดีก็เลยอยากจะ เข้าไป แต่ว่าโดนมอทอแทนก็เลยอ่ะอ่ะอ่ะ ตีมอทอตอนแรกก็กะจะไม่ไล่ตามแล้ว แต่ไล่ตามหน่อยสิ ก็เลยเป็นผลลัพธ์อย่างนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมเกิดมาแล้วนะครับ <coughs> อาจจะพากย์เสียงได้ไม่ค่อยดีนักนะ เพราะเพิ่งมาพากย์ครั้งแรกเลย คือครั้งแรกจริงๆในชีวิต ก็เพิ่งมาพากย์ตอนครั้งแรกในคลิปนี้ อ่ะ ผมก็จะกลับมาฟาร์มต่อแล้วก็ น่าจะ รอดูสถานการณ์ไปก่อน ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะเกิดอะไรว่าจะเกิด fight อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าผม ก็เลยแบบว่าฟาร์มไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมได้ของแล้ว ชิ้นแรกมาแล้ว ก็ตอนต่อไปจะออกเป็นรองเท้ากันสถานะนะครับ ตอนนี้ผมโดนแย่งป่าไปก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ตอน fight เมื่อกี้นี้ ก็เลย ไปล้างแค้นเลยสิคะ <laughs> ล้างแค้นเลย แต่ไม่รู้จะล้างแค้นได้ไหมนะ เพราะว่า อันนี้ผมก็เลยกดเข้าไป หาแก๊กแล้วก็ตายในที่สุดเพราะเลือดมันน้อยดี คาเฟนี่น่าก็น่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับพอดูจากเลือดแล้ว เนาะ ตอนนี้ในแผนที่เนี่ยมีคนอยู่เลนกลางนะครับ ก็กะว่าจะไปสู้กันสักหน่อย เพราะว่ากลัวจะไม่ไหวกัน เพราะว่ามันเป็นป่าด้วยแหละ ก็เลยมาช่วยแล้ว ตอนนี้ผมนั้นได้เก็บไป3 kill แล้วก็ตายไป1นะครับ เนื่องจากเหตุการณ์เมื่อกี้ที่ผมประมาทเกินไป หรือเป็นการที่ผมนั้นแหลมเกินไปนั่นเอง ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาสวนหรอกนะ <laughs> แต่เขาสวนเนาะ เขามาพอเขามีเพื่อนแล้วเขาสวน แต่ถ้าตอนนั้นอะผมสังเกต skill ตัวเองดีๆอะผมน่าจะได้อยู่แหละ แต่ผมไม่ได้สังเกตอะไรเลย ตอนนี้ก็คือมี stack ครบแล้วเหมือนกันก็ละกะว่า จะไปเดินดูลาดตระเวนสักแป๊บหนึ่งว่ามีเลนไหน มีปัญหาอะไรไหม ตอนแรกก็ไม่คิดว่า นาตยาสู้ได้หรอกแต่เห็น roam อยู่ก็เลยไอ้นี่ไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้า late game น่าจะโหดอยู่ถ้าเล่นเป็นอะนะ ก็เลยมาเคลียร์เลนล่างกันก่อน เพราะเลนล่างเรานี่จะแตกตอนไหนได้ทุกเมื่อเลย พอ roam เรามาได้มาคุม carry นะคะ คุม mage เนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะ เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็จะไป แอบตัด buff ฝั่งตรงข้ามนะคะ โอเค ตอนนี้นะครับ มีโอกาสในการตัด buff แล้ว โดยที่ไม่มีการ fight อะไรเกิดขึ้น ก็เลยมาตัดป่าตัดอะไรเอาไว้ก่อน ใช่ เพราะว่าน่าจะในล่วงหน้าเนี่ย น่าจะมีการ fight เกิดขึ้นแน่นอน ก็เลยจะ กะจะว่าจะเก็บ stack ไปด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ คาเฟ่มาแย่งผมไม่ได้โกรธอะไรนักหนา แต่ผมเห็นแก๊กมันมายืนนิ่งแบบนี้ ผมก็งงเออมันยืนทำไม ตอนแรกๆก็งงอยู่เหมือนกันว่ายืนทำไมก็เลย ไม่ได้หรอกนั้น เราจะเคลียร์ตรงนี้เอง และปล่อยให้คาเฟนี่ไปเคลียร์เลนล่าง ต่อ ซึ่งผมเห็นโวไฮหรือแวนกับป่านั่นเองผมก็เลย ป่าของเขาผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ ผมลืมหมดแล้ว ผมเห็นเขาจะมาไอ้ ผมกันสองคนจะลุมแต่มันลุมไม่ได้ แล้วก็ขอบคุณทีมด้วยนะครับ ที่คอยเป็นห่วงอยู่ตลอดนะครับ โอเค เราก็จะกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมเนาะเพราะเนื่องจากที่ตอนนี้ น่าจะนำเยอะด้วย ถึง นำได้เยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะพลิกเกมได้ไหม แต่น่าจะมีทางพลิกได้หรอก เพราะว่าผมนั้น มาเปิด dark ต่อ มาเปิด dark ต่อแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยผมตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาช่วยหรอก ใช่ครับ เพราะว่าเขาไปอยู่กันเลนล่างกันหมดเลย ผมก็เลยตี dark ตี dark ได้สะดวกมาก ตอนนี้ fight เลนกลางกำลังเกิดขึ้น หรือเลนอื่นๆกำลังเกิดขึ้น ผมก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะไหวหรอกนะ เพราะว่ามันคือ5คนเลยไง แต่ว่า โอเคเพื่อนไหวผมก็นี่ ผมก็เลยจะไปจัดการแม่กาลีให้ เพราะมันคือตัวที่น่ารำคาญที่สุด แต่ว่าก็แหลมเกินไปหน่อย ไม่ได้กดผิดชีวิตเปลี่ยนไงครับ เข้าไปในป้อมแล้วก็ตายในป้อม <laughs> โอเค เหตุการณ์นี้เนี่ยอย่าสรรหาทำนะครับผมแค่แหลมเกินไปนิดนึง แค่ไม่ได้ดูว่า มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงตาเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน แล้วก็มาอัดคลิปนี้ให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ของมาจน damage ผมนั้นไอ้นี่แล้ว แบบเมื่อกี้ฉันเห็นอะไร อ๋อ โอเค เพื่อนๆถอยกันเถอะนะ พวกแกไม่น่าไหวแล้วเลือดพวกแกอะ ใช่ นั่นแหละครับ ตอนที่ผมพูดเลย เพื่อนของเพื่อนไม่น่าไหวแล้ว เพราะว่าเลือดมันนี่ไง แต่คาเฟ่ไหว ผมก็เลยกะว่าจะไป ตี Dark ต่อ พอ Dark เกิดแล้ว ก็เลยมาตีต่อ แต่ยังดีที่ Dark ตัวนี้เนี่ย มีคนมาช่วย คนที่มาช่วยคือคาเฟนี่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอะไรนักหนาหรือเปล่า แต่ว่า การตีนะคะ Dark Slayer ครั้งนี้ เขาไม่ได้มาช่วยครับ ผมเข้าใจผิดในตอนแรก ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะมาช่วยไง แต่เขาไม่ได้มาช่วย เขาไปฟาร์มไปเคลียร์อะไร ถ้าเขามาช่วยเนี่ย ก็น่าจะ ตีได้รวดเร็ว แล้วก็เขาน่าจะเข้า fight เร็ว ตอนนี้นะครับ ผมได้ปล่อย Dark เลนกลางนะครับ เพราะเนื่องจากที่ว่า มี การตัดที่คนฝั่งตรงข้าม ทีมฝั่งตรงข้ามไปแล้วหนึ่งคน ก็เลยกะว่าจะมาเข้า fight ให้ แล้วผมก็มาเจอตัวศัตรูคู่อาฆาตแค้นของผมนะครับ แล้วก็เข้าไปในป้อมไปลาด นั่นก็คือไปทำ damage นั่นแหละ แต่ว่า ศัตรูยืนห่างฉันเกินไป กลัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็เหลือแค่แม่กาลีตัวคนเดียวนะครับ มาสิเหลือแก๊กด้วย แต่แก๊กเนี่ยจู่ๆก็ flicker เข้ามาแล้วก็ให้พวกเราฆ่าแบบงงๆ พวกเราเลยก็ งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมเพื่ออะไร แต่ฟอร์เรนนั้นกำลังตีบ้านอยู่ก็เลยชนะมาได้แบบขาดลอย ในคลิปนี้เราก็ได้รับชัยชนะมาแบบเก้อเก้อกังกังแล้วก็งงๆแล้วก็มีแต่ความแหลม ใช่ครับ วันนี้เนี่ยผมน่าจะไม่ค่อยพากย์ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ งั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ ผมน่าจะกลับมาทำคลิปในเร็วๆนี้ครับ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบายครับ